โอ้สะอาดเอี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำน้ำยาล้างจานสูตรปลอดสารไว้ใช้เองกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองนะคะ ครั้งนี้แม่จิ๋มก็ทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ จากอะไรนะคะทำจากมะนาวหลังบ้านนี้เองนะคะ คือช่วงนี้มะนาวจะเยอะมากๆ เราก็นำไปประกอบอาหารเนี่ยมันไม่หมด เพราะฉะนั้นก็เลยนำมาแปรรูปแบบนี้ ประหยัดนะคะ แล้วก็ได้ใช้นานๆด้วย วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ หนึ่งกิโลค่ะ คุณผู้ชมไปหาซื้อตามสหกรณ์การเกษตรนะคะ หรือไม่ก็ง่ายที่สุดคือสั่งทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ทาง Shopee Lazada อะไรต่างๆนะคะ มีขายค่ะ ก็ประมาณ แปดสิบ บาท หรือว่าก็ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายราคานะคะ แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวที่เราได้จากต้นนี่แหละนะคะ แล้วก็หลายวันแล้วมันก็จะเริ่ม เอ่อ มีเปลือกนะคะ สีเหลืองๆ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะมาฝึกทำค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทำน้ำยาล้างจานค่ะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยขออนุญาตนะคะ หั่นก่อน หั่นแล้วก็นำไปต้มค่ะ แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราลองทำสี่กิโลก่อนนะคะ ว่ามันเยอะเนาะเนี่ยค่ะ เต็มกระมังนี่เลยนะคะ สี่กิโล แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะ คือมันเยอะเนาะแม่จิ๋มก็เลยใส่หม้อนึ่งเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็นำมะนาวลงไปเลย น้ำเราก็กะกะเอาสัก ท่วม มะนาวของเรานี่แหละนะคะ สักนิดหน่อย แล้วก็ต้มนะคะ ต้มแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ สักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ให้แบบว่ามัน มันสุกเลยนะคะ เปลือกมันเปื่อยไปเลย เพราะว่าเราจะได้น้ำมันของเปลือกมะนาวด้วยนะคะ เอาไว้ชะล้าง ทำความสะอาด ล้างจาน ล้างหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้สะอาดสะอาดนะคะ ไฟกลางๆนะคะ แล้วค่อยมาหลีให้มันอ่อนๆเนาะเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมสักประมาณยี่สิบนาที ให้มันเดือดเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาพักให้เย็นแล้วก็มาคั้นน้ำอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ หม้อมะนาวเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะไฟกลางๆอ่อนๆก็ได้นะคะ ก็เหมือนแบบว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วได้เรียบร้อยคุณผู้ชมก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางค่ะกรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำขั้นต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกแม่จิ๋มจะพาทำน้ำเกลือก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ใช้น้ำนะคะสามลิตรค่ะลงในภาชนะ อะไรก็ได้นะคะแล้วก็เกลือหนึ่งกิโลค่ะลงไปเลย แล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราต้มนะคะมะนาวเราก็ เนี่ยค่ะ เอาไปคั้นน้ำนะคะให้ได้เฉพาะน้ำล้วนๆแล้วก็กากก็นำไปใส่ต้นไม้ได้นะคะแล้วก็น้ำเกลือที่เราทำผสมไว้แล้วนะคะอย่างละสามลิตรค่ะ แล้วก็หาภาชนะเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ เอามากวน เอ็น เจ็ดสิบ ก่อนนะคะให้เป็นสีเหลืองนวลๆเลยค่ะค่อยๆเติมน้ำเกลือลงไปนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า เอ็น เจ็ดสิบ คืออะไรก็คือหัวเชื้อนะคะในการทำแชมพูน้ำยาทำความสะอาดนั่นเองนะคะซึ่งเขามีคุณสมบัติก็คือทำความสะอาดได้ดีแล้วก็ทำให้เกิดฟองได้ง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราคนไปเรื่อยๆนะคะเติมน้ำเกลือลงไปแล้วนะคะสีเขาก็จะเริ่มจะนวลขึ้นนะคะ สีออกครีมครีมนะคะแบบนี้ค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะสักครู่หนึ่งแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะประมาณหกลิตรค่ะนี่แม่จิ๋มเติมน้ำลงไปแล้วนะคะแล้วก็กวนต่อนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้แบบเข้มข้นก็เติมสักสามลิตรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะน้ำเปล่า หลังจากนั้นคนไปสักครู่แล้วก็เติม น้ำมะนาวที่เรา ทำไว้แล้วนะคะ นี่ สามลิตรนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็คนต่อค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะมีฟองเกิดขึ้นนะคะนี่ เราก็จะได้น้ำยาล้างจานโหเยอะมากนะคะ ลงทุนแค่ไม่ถึงร้อยนะคะ แต่ได้หลายขวดมากนะคะ เนี่ยเขาจะเข้มข้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้เจือจาง ไม่อยากจะได้เข้มข้นมากก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้อีกค่ะ พอเราเทน้ำมะนาวลงไปจะเกิดความหนืดเลยค่ะคุณผู้ชม คนนะคะ ฟองเขาก็จะมากขึ้น ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ฟองกำลังขึ้นเต็มเลยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้สีสวยๆนะคะ อยากได้สีเหลืองก็ใช้ผงขมิ้นนะคะ หรือดอกอัญชันก็ได้นะคะ เป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เติมสีสันลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้ฟองเขายุบตัวแล้วก็น้ำใส่ขวดได้เลยนะคะ คุณผู้ชมลงทุนไม่ถึงร้อยนะคะ แต่ว่าเราทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ จากของในบ้านเรานี่แหละที่เราปลูกเองนี่แหละ อย่างมะนาวมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเยอะเกินแล้วก็นำมาแปรรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพักไว้รอให้ฟองเขายุบตัวแล้วเราก็กรอกลงขวด นำไปใช้ได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้ำยาล้างจานของเราเป็นไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่เรา พักตัวให้เขา ฟองยุบ ว้าว สี ใช้ได้นะคะ ใกล้เคียงค่ะ ตอนนี้ฟองยุบตัวแล้วเราสามารถกรอกลงขวดไว้ใช้ได้เลยค่ะ หอมกลิ่นมะนาวมากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานที่เราทำเองจากวัสดุที่เราที่บ้านเรานี่แหละคือมะนาวนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อประหยัดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตนะคะ กรอกใส่ขวดไม่รู้ว่าจะกี่ขวดนะคะเนี่ย คุ้มจริงๆเลยค่ะ โห ได้เยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย นี่ขนาดทำแบบเข้มข้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถเจือจางได้มากกว่านี้อีกค่ะ มาเรามาดูกันว่าได้กี่ขวดนะคะ คุณผู้ชมขวดเล็กขวดใหญ่นะคะเนี่ย แล้วก็ จะมีอีกขวดหนึ่งที่แบบว่าเอาไปใช้ที่ล้างจานแล้วนะคะ ขวดใหญ่เลยนะคะ นั่นก็ขวดหนึ่ง คุณผู้ชมไม่ถึงร้อยค่ะ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ใช้จนลืมไปเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ โอ้สะอาดเอี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชม กากเปลือกมะนาวที่เราต้มนะคะ คุณผู้ชมนำมาโรยตรงต้นมะนาวเนี่ยนะคะ ป้องกันพวกหนอนแมลงได้นะคะ พวกมดนะคะ แบบนี้เลยเราไม่ต้องทิ้งด้วยนะคะ นี่ค่ะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่จิ๋มทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปมีมะนาวมะกรูดนะคะ ที่มันเยอะมากเราก็นำมาแปรรูปนะคะก็อย่าปล่อยให้มันเน่านะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ